สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ nmax moto Touring นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการเปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนกันนะครับ หลังจากที่ผมได้ประสบโอกาสเครื่องดับกลางอากาศนะครับคาสี่แยกไฟแดงเลยนะครับ ก็ถือโอกาสในการเปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนนะครับ ซึ่งตัวปลั๊กหัวเทียนก็แนะนำเปลี่ยนที่ 50,000 กิโลนะครับ ซึ่งผมก็มีแผนไว้นะฮะแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำสุดท้ายก็มาเกิดเรื่องก่อน ก็หลังจากที่เราแกะฝาข้างแล้วก็แกะพักเท้าออกนะครับ เราก็จะเจอตัวปลั๊กหัวเทียนนะครับไปอยู่ใต้ solenoid VVA ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ค่อยๆดึงปลั๊กหัวเทียนออกครับ จากนั้นเราก็จะเห็นตัวปลั๊กที่เสียบกับหัวเทียนนะครับ หรือว่าภาษาช่างเรียกว่าปากนกกระจอกเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะมันก็จะเป็นภัยเงียบของรถรุ่นนี้นะครับ พอมันใช้ไปนานปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มเสื่อมนะครับลูกยางมันเริ่มเปื่อย ต่อไปก็ถึงขั้นตอนในการแกะนะครับผม ก็เริ่มจากเราดึงตัวลูกยางกันน้ำที่ปลั๊กหัวเทียนออกไปก่อนนะครับ จากนั้นใช้มือจับสายไฟไว้นะครับ แล้วก็หมุนตัวปลั๊กหัวเทียนทวนเข็มนาฬิกาครับ ซึ่งด้านในกลไกก็ไม่ได้ยากครับ มันก็จะเป็นตัวสกรูทองเหลืองอย่างนี้แหละครับ หมุนเข้าแล้วก็หมุนออกครับ สำหรับปลั๊กตัวนี้ก็ใช้งานมานานครับ 4 ปีกับ 52,000 กว่ากิโลนะครับ ก็เริ่มมีอาการนิ่มๆแล้วฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ไปซื้อปลั๊กหัวเทียนตัวใหม่มานะครับ ตัวนี้ก็เบิกศูนย์นะครับ รหัส part number ก็ตามในคลิปเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 426 บาทนะครับ ราคาตรงกันในแอปเลยนะครับ ศูนย์นี้ ก็ลองเปรียบเทียบ 2 ตัวนะครับ ระหว่างของใหม่และของเก่าเนี่ย ของเก่าก็จะนิ่มๆกว่านะครับ ของใหม่ก็จะแข็งหน่อย ตามภาษายางนะครับ ใช้นานๆไปมันก็นิ่มเป็นเรื่องธรรมดา ก็ก่อนใส่ปลั๊กตัวใหม่ก็ทำความสะอาดสักนิดหน่อยนะครับ มาถึงขั้นตอนการใส่นะครับ ก็เริ่มจากที่เราใส่ตัวลูกยางกันน้ำเข้าไปในสายก่อนนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆเล็งปลายของสกรูนะครับ ให้ทิ่มลงไปในร่องสายนะครับร่องเดิมของมันนี่แหละครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนตามเข็มนาฬิกาเข้าไปนะครับ หมุนจนรู้สึกว่ามันตึงมือนะครับผมก็คือสกรูมันก็หมดเกลียวของมันแล้วครับ พอขันสุดจนตึงมือแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะจากนั้นเราก็ใส่ ลูกยางกันน้ำนะครับ กับปิดเข้าไปให้แน่นเรียบร้อยนะครับ เพื่อป้องกันน้ำไหลเข้ามานะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเราก็ใส่ปลั๊กหัวเทียนกลับเข้าที่เดิมนะครับ โดยดันเข้าไปให้สุดล็อกของมันเลยนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วเราก็มาลองสตาร์ทกันครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ถือว่าผ่าน สตาร์ททีเดียวติดเครื่องเดินเรียบดีครับ ก็จบไปนะฮะสำหรับขั้นตอนในการเปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนนะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะมาตอบคำถามให้กับทุกคนอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครไม่อยากจะประสบการณ์แบบผมก็แนะนำให้เปลี่ยนตามรอบเลยนะครับ